สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่พีชไซส์กลางนะคะ ก็ที่เราได้แกะพัสดุไปนะคะ ก็เราจะมาอัดวันเดียวให้เสร็จๆไปเลยนะคะ ก็จากร้านนี้นะ แล้วก็แกะก็เราจะมารีวิวกันนะ ก็นะคะ จะเป็นไซส์นี้เลยนะ หอมมากเนาะนี่นะคะ แพ็กเกจนะคะก็จะเขียนว่า do not eat เนาะ นี่ค่ะ I love peach ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะ นี่ค่ะ มีคำเตือนตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะคะ นี่นะคะ ก็เรามาแกะถุงกันเลยนะคะ โอ้กาวยังดีอยู่เนาะ อ๋อเขายังไม่แกะทีนะคะ เขายังไม่เคยแกะทีนะ อันนี้แบบยังมาแบบใส่กลิ้งกลิ้งเลยนะคะ ก็ นี่นะคะก็จะเป็นตัวสกุชี่ก็เรานะคะเอามาเป็นมือสองเนาะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อันนี้ค่ะตัวแพ็กเกจค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวสกุชี่เนาะ ตำหนิก็มีแค่นี้ ค่ะ ค่ะ ก็นี้นะคะ ก็นี่ขนาดนี้เนาะ แล้วก็มีเป็น นี่นะ เขียนว่าบลูมด้วยนะคะ นี่นะ แต่ ลายเส้นนะคะ ก็ตำหนิ นี่นะประมาณนี้ ก็ถือไม่โหดนะคะ ตรงขอบก็ไม่ค่อยมี ค่ะ ก็มาบีบให้ดูนะ
มากินได้หมด
รู้แล้ว
ซื้อทิ้งซื้อคว้าง
นี่นะคะ อาจจะมีเสียงบทนิดนึงนะ ก็นี่นะคะ ก็ค่ะ แค่นี้ก็วันนี้นะคะ เราก็ขอจบกับสกุชี่พีชไซส์กลางนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ค่ะ นี่นะ